สวัสดีครับ วันนี้พบกับ A10 GAMING กันอีกเช่นเคย วันนี้เราอยู่กับเกม Smash Legend ครับ จะเป็นคลิปแนะนำเกี่ยวกับตัวละครเบื้องต้นนะครับ ว่าเทคนิคการเล่นเป็นอย่างไร และมาวิเคราะห์ข้อดีข้อเสียของตัวละครนี้กันนะครับ EP แรกเราก็จะเริ่มที่ตัวเอกของเรากันเลยนะครับ นั่นก็คือเจ้าปีเตอร์ครับ ปีเตอร์อาวุธของเขาที่ใช้นั้นก็คือดาบใหญ่ครับ เป็นนักสู้นักบู๊ skill แรงฟันก็โหด ulti ทีระเบิดภูเขาเผากระท่อมกันไปเลยครับ ใครที่ชอบนักบู๊ฟันแหลมแจกโชคก็แนะนำเจ้าตัวนี้เลยนะครับ ข้อดีของตัวละครนี้เป็นตัวที่ยึดครองพื้นที่ได้ดีทำ damage ได้รุนแรง แถมยังมี combo ฟันได้ถึง 4 ที และทำให้ศัตรูกระเด็นอีกครับ ตัวละครนี้เหมาะกับด่านยึดดินแดนมากๆครับ มาพูดถึง skill และการโจมตีของเจ้าปีเตอร์กันเลยนะครับ การโจมตีธรรมดาก็จะเป็นการฟันแบบ combo 4 ทีครับ ทีสุดท้ายก็จะทำให้ศัตรูกระเด็นออกไปครับ ถ้าเพื่อนๆกะจังหวะแม่นๆ ฟันไอตัวละครที่ชื่อฮุกแบบเลส2-3 ชุด ถ้าโดนเต็มๆก็ลงไปคุยกับรากมะม่วงแน่นอนครับ มาถึง skill แรกของเจ้าปีเตอร์นี้นะครับ เป็น skill ฟาดดาบไปข้างหน้าหนึ่งทีทำให้ศัตรูกระเด็นครับ ประโยชน์ของ skill นี้คือการควบคุมพื้นที่ครับ พอศัตรูเข้ามายึดพื้นที่เราเราก็ใช้ skill นี้นะครับ ฟาดมันตัวศัตรูก็จะกระเด็นไปดาวอังคารกันเลยทีเดียวครับ มาถึง skill ulti ของเจ้าปีเตอร์นี้ครับ เป็นการหมุนดาบไปรอบตัว ซึ่งมันกว้างเอามากๆมากๆมากๆยังไม่พอนะครับเพื่อนๆ ทีสุดท้ายในการหมุนดาบของมัน มันทำให้ศัตรูกระเด็นไปอีกครับ คือเพื่อนๆคิดว่า skill แรกมันกระเด็นไกลแล้วใช่ไหมครับ ulti คือมันไกลยิ่งกว่าครับ เอาเท่านี้ เมื่อกี้ skill แรกมันไปดาวอังคารใช่ไหมครับไอตัว ulti เนี้ยมันไปดาวพลูโตเลยครับ แต่ข้อเสียมันก็มีนะ มันเข้าถึงพวกที่ยิงไกล อย่างเช่น ตัวละครที่ชื่อว่าฮุกที่ยิงปืนรัวๆ ตัวนี้จะเข้ายากมากๆครับ ต้องกะจังหวะดีๆ วิ่งอ้อมหลังหรือว่าเข้าตอนที่มันยิงเพื่อนของเราอยู่ก็ได้นะครับ หรือว่าจะ ulti เข้าไปอย่างนี้ก็ได้ แล้วแต่ทักษะ skill ในการเล่นนะครับ แต่พูดถึงถ้า fight กันจริงๆ มันก็ทำยากอยู่นะครับ ถ้าเจอผู้เล่นฝีมือดีๆ step เทพๆ เกมนั้นๆก็คงปวดหัวกันไปเลยทีเดียวนะครับ ส่วนการเล่นของผมนะครับ ก็จะมี 2 แบบก็คือ ถ้าเจอพวกแทงพวก HP เยอะๆ ผมจะวิ่งเข้าวิ่งออกครับ โดยใช้ skill หนึ่งฟาดมันออกไปจากพื้นที่เราเรื่อยๆ แต่ก็ต้องกะจังหวะดีๆนะครับ ฟาดโดนทุกดาบพื้นที่ก็จะตกเป็นของเราง่ายๆเลยนะครับ skill แรกก็มีเวลา cooldown อยู่ด้วยกัน 3 วิคือฟาดศัตรูออกไปแล้ว พอมันเดินกลับเข้ามาใหม่เราก็ฟาดอีกทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ นี่คือ step แรกนะครับ ส่วน step ที่ 2 ก็คือบู๊อย่างเดียวครับ ฟันแหลกโดยระยะของการฟันของเจ้าปีเตอร์นี้มันกว้างเอามากๆ สามารถฟันโดนง่ายๆครับ ก็ฟันเข้าไปนะครับกะจังหวะดีๆก็ทำ damage ให้คู่ต่อสู้ได้มากเลยทีเดียวครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นความเห็นจากประสบการณ์ที่ผมเล่นนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์มาคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ในใต้คลิปนี้กันเลยนะครับ EP ต่อๆไปเพื่อนๆอยากให้ผมทำคลิปวิเคราะห์ตัวละครไหนอีกสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวีดัสสวัสดีครับ